ค่ะพบกับช่อง Kem สกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะอะเก็บของเตรียมตัวกลับบ้านแล้ว ป๊าดเพิ่นได้ลงคลิปแล้วแหม
ต้องมีลาก่อนยังเมื่อ
จ้ารถจอดอยู่ไสบุล่ะโอ้ย เอาลูกแม่แม่เพิ่นคือไปเบิดแล้ว
น้อย
เอาบ้านออกมาติเอาโอ้ย
ตอบคลิปไว้ก่อนตอบคลิปไว้
เดี๋ยวเด้อ
ดีๆออกมา
ส่งผมเออเอาไปรวบผมก่อนแน่โอ้ย
มาอยู่นี่
ไปซะเดี๋ยวเฮ็ดบาปลูกข่อยหลาย
มันคืออะไร
ฮะ
อันนี้ยังก็
งูเก่งกอง
ทำไมคือแม่กอกแม่ไข่แขกครับ
กระปุกไม่มีข้าวสาร
โอ้ เออสาวน้อยอ้อยควัน
มีย่างอยู่ไหน
หนีเก็บแล้ว
เอาส่งนี่แหละลูกขึ้นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีหวีอยู่ในนี่อยู่ติ
เอาหมูเขาบอกกันก็บ่บอกน้ำเขา
เอานั่งอยู่ในช่วงยิงเด้ โอ้ยในช่วง
ยิ้มปุ้ยปุ้ยอยู่
อะไรนี่นอนจะถอดออกอะไร
อันนี้แม่เอาหวีไปให้น้องนี่ล่ะ
ก็ต้องถามมาอะไรดอกถามมาหนามันหอนบานมีมืออื่น
โอ้ย
มันมีเลยบอก
เออมันบอาบน้ำเด้
บาบาม
คนนี้เอิ้นมาพอบ่เนี่ย
เออเออ
เรื่องจริง
ใส่ภาษาไป
เออดีใจน้ำเด้อผมผมมีห้องน้ำมืออื่น
เออ แม่น
บ่บอกบ่แป๊บ
มีห้องน้ำหยอดเหรียญ
แล้วผมมี
อยู่ข้างหน้า เออ
ผมมีห้องอาบน้ำ
นอนรีสอร์ท
ไป
ไปอาบในฟิวเจอร์
เออ ไปอาบในฟิวเจอร์เลยลูก
ไปอาบในอาบในฟิวเจอร์
อ้าว โอ๊ย กะจ๊อแกะแจ้แต่ละคน โอ๊ย นี่ก็ลุกพะวอเพเวขึ้นมาถ่ายนำเขาล่ะ โอ๊ย เออตาก็บ่ทันมึน
แม่หน่อยแม่หน่อยเฮ็ดมาลัยเจ้าละได้เนาะแม่หน่อยเฮ็ดมาลัยเจ้าละได้เนาะ
นี่บ่
มาลัยไลฟ์สดเจ้าน่ะแม่หน่อยเฮ็ดแล้วได้เนาะเมื่อวันที่สิบเจ็ดนั่น
เฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้ว
เดี๋ยว
อืม
จะร้อนเลยนี่
เออ
อยากเอามาเห็นข่อยร้อนนำข่อยแฮง
เฮ็ดแล้ว เจ้าอย่าไปหาตั๋วเลาหลาย ข้อยก็เป็นคนเฮ็ด
ข้อยบ่มีความจำ
เรายังร้อนอยู่เลยทุกมื้อ
บ่แม่นบ่แม่นหลอนข้อยบ่มีความจำ
แน่
แล้ว
จำข้อยสั้น
ทำไปแล้ว
แล้วข้อยจำให้ อันใดข้อยเฮ็ดข้อยจื่อได้อยู่
แล้วแม่แม่แก้มทำให้
แม่แก้มเฮ็ดแม่นบ่แม่น้อยยังเอ้ยมานั่งคิดอยู่เฮ็ดแล้วบ่เฮ็ดแล้วบ่อยู่ตายบ่ได้เฮ็ดให้เขาแล้วตายแล้วเนาะ
อ้าว ปาดมารยาทดีเลยพี่น้องมึงเนี่ย
ปวดขาตั่ว
ฮะ
ปวดหัวเข่า
เจ้าที่เพราะว่าเขาตื่นมาหยัง
ฮะ
ตื่นมาหยัง
รถเกียร์นนท์เด้อโทรหา
แต่เหลือโตนเนาะ ยิ้มอย่างเดียวบ่มีหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเอาเล่นมือเอาเล่นรังสิตแล้วแล้วเขาจะไปหาหมู่อั่นปอมแปม
อยู่ไส
ลพบุรี
โอ้ลิง
ลิง
ลิง
เออนั่นคือแล้วบัดนี้
เออ เอา
เออ หวิงน่ะ โอ้ หวิงพะนะ หวี หวีเอาใส่กะต่าไว้ลูก
หวีเอามาคืนแม่ล่ะบอก
เอาใส่กะต่า
แม่แก้ม
เออ เอาใส่กะต่าไว้หมอน
อย่าไปลักหวีเพิ่นเมื่อใดมันสิเป็นโทษ
อ้อ ให้แล้ว ให้แล้วตั่วบ่อึดดอก เอาใส่ เอาใส่กะต่าไว้ กะต่าเงินนั่นแหม
มีอยู่มีหวีนั่นหลายหลายแม่น้อยซื้อมาอันค่าสอบนี่ก็มี
นี่นะเตือนมันแก๊ส
แต่เขาคอยหักสองหาซื้อมาใหม่
เตือนแก๊ส
ซุมื้อนี้บ่กล้าให้ยืม
เอาไว้นี่ล่ะไป
เอาไว้
บ่กล้าให้ยืม
หวีแม่น้อยก็หายได้หวีเอื้อย
เอาให้อีกแล้ว
ผมหลายหลาย เสี่ยอ่อน
มันไปอยู่ตรงใดแม่น้อย
ผม
หาอยู่ว่าแต่ว่ามื้อนั้นไปเก็บออกจาก
ได้รูปแหน่
ไปเนี่ย
บ่ทันได้ลักการบ้านอยู่ ฮอดก็บ่เห็นนะ สุดแหม ลงให้แหน่
ที่ว่าลักไปกองไว้ในตะกร้าติตะกร้าชมพู
<laughs>
สามสามสามหนึ่งหนึ่ง
เออ นี่เด้
สามสี่แปดเจ็ดเก้าสามห้า
มีหยังกินบ่
บอกไม่บอกบอกไม่
<laughs> มีหยังกินบ่นี่ แนวกินบักส้มบักค้อ อุ๊ย
จัดเลยจัดเลย
แนวดีเดะ เพี้ย ออกจะอร่อย
เขาบ่เว้าน้ำหมูว่าแม่
อ้าว
เออ เออ
เว้าซะแม่
มันดังเนาะ
ไอ้จี้เห็นถุงนมเปรี้ยวแม่อยู่หันบ่
เอาขึ้นไปหมดแล้วจ้ะแม่
ถุงสีขาวๆน่ะ
เออ
เอาเก็บไปหมดแล้วเก็บไปแล้ว
แม่แม่
แต่กระเบือยันเรือรบได้อยู่ในนี่
บอกคำเดียว
<laughs>
บ่มีไผว่าดอกนี่บ่ได้ไปฟ้องหมอ
เอา <laughs> บ่ได้ฟ้องว่าว้ายหลักฐานหลายซ่องอยู่นี่เห็นบ่นี่
หมอบ่เห็นหมอบ่ได้เล่นโซเชียลดอกหมอค่ะเฮ็ดงาน
เอออุ๊ยเออๆๆ
หมอค่ะเฮ็ดแต่งานบอกเลย
เว้าเลย
หมอค่ะเฮ็ดแต่งานนี่บ่หมอลำน่ะบักหลายคน
เออๆ
โอ๊ยเป็นตะเมื่อยนะมึงเนาะ
พยาบาลไปหาน่ะ ไปคิวสุดท้ายจนเพิ่นสิปิดคลินิกแล้ว เอ้ยปิด
อ๋อให้คนที่แปลให้
วันนี้กลายเป็นเป็น FC อุ๋งอิ๋งก็เลยเฮ็ดว่าเคสเป็นเคสสุดท้าย
อ๋อ
โอ้เป็นคนแปลล่าม
บ่เบิ่งดอกนี่
บ่เบิ่งจังไดแล้วเบิ่งทุกมื้อ
บ่เบิ่งจังได๋เราเป็น FC
เราเป็น FC
เบิ่งแน่พุ่นน่ะ
เป็น10ช่อง
บ่มีไผฟ้องบ่มีไผฟ้อง
บ่มีไผฟ้องแต่ว่าเพิ่นเห็นเอง
เอาเลยบอกเลย
เออเว้าเลยเว้าเลย
อ่าคือกระไดหัวคือกระได
โอ้ยผู้น้องเพิ่นก็ได้
หัวให้ได้ยินเสียงนะหัวเยอะว่านิดเดียวก็ได้อิงก็ได้
เออ
อย่าไปแกล้งเลยเดี๋ยวเคย
ประเทศนี้ดิอันนั้นอยากว่าอยากว่าอะไรหอนมือเดี๋ยวบอกอีหลีอุ้ยเราก็สิบอกเบิดมือเนาะล่ะวะ
บ่แม่น
สมมุติว่าหอดมือมันเว้าได้เฮาบ่ต้องเว้าน้ำมันเด้อ
เออเออ
สมมุติว่าหอดมือเบาได้เนาะ
เออ
เบาบ่ได้แหม
โอ๊ย ปฏิว่าแม่
เบาออกบ่มีเสียงแหมเฮ็ดจังไดบัดนี้
หมอเพิ่นถาม
เดี๋ยวหัว
สองเดือน
สองปี
แม่หยัง แม่สุชานาฏ
เออหอดมือป๋อมแปมเว้าได้เดี๋ยวจะบ่เว้านำ
แล้วว่าบ่ได้บอกสองปี
อุ๋งอิ๋ง
บ่ได้ร้องเพลงสองปีอุ้ยบักโดน
เออเออเออ
แก้ม
สองปี
แม่ก็สิได้ร้องเพลง
สองฤดูกาล
ห่วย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 
ไปรับเพิ่นโซ่จังได๋
เอ้ยลองโดนหลายเถาะ
ไหนสิไปฟ้อนซื่อๆคือว่าเป็นแดนเซอร์โลดลูก
ที่มาจันเลย
อาจารย์
โอ้ยอย่าบอก
เป็นหยังบอกเลขแบบสามห้า
ใส่
สามห้า
แปดแปด
แปด
อันท้ายลูกอุ๋งอิ๋งก็เป็นหยัง
แปดมือ
แปดมื้อ
แปดมือวะ
แปดปี
ไปหัวเราให้นี่
มันออกแล้วเด้อลูกนี่มันออกงวดไหน
ขอบคุณค่ะ
เอาถ้าจะกลับเลยบ่ดี
ไปไปไปดับเครื่องนะบัดนี้
ไปเมือไป ไกลอยู่เดะ
ใครหนีกลับบ้านอุ๋งอิง
พ่อทอมบอยหนีกลับบ้านอีกแล้วว่ะ
เออนั่น
ต้อมเหรอต้อมบอกว่าอยู่บ่ได้เสียบ
<laughs>
ไปลุกลุก
หน้า
ลา
ลุก
มาเจอมา
ปะเตีย
ร้อนเดะ
เจอเทศประเทศไทยเจอแดดบ่ได้
ลาปะเตีย
ไปเจียนี่คือหยัง
พรุ่งนี้เจอ
กลับบ้าน
ทำไมอ่ะ
กัน
นึกว่าจะไปเจี๊ยขั้นไปเจี๊ยนึก
รังสิตรังสิต
ลาปะเตีย
ว่าไปกิน ดี
รังสิตนว
ลา
มา
นคร
ปะเตีย
แป๊บแป๊บแล้วก็ไป
รับดอก
เออ
ลาปะเตียลาปะเตีย
รับดอก
มาแป๊บแป๊บแล้ว
ห้าง
อ๋อรถมันสิออก
ใจกลางสะพาน
ค่าเต็ง
พ่อทอมบอยเดี๋ยวหนูคุยในแชทหนูก็ได้เดี๋ยว
โอ้ไปซั้นไป โอ๊ย
เดี๋ยวหนูพักกลับ
อืม
เอาผู้ใดรักเกิดมันอิงไปข้างหนึ่ง
แฮ่
คือวางซะ
ของผู้ใดนี่ของเจ้าบ่
ของหล้า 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 ของหล้า
มันยางมาแล้ว
อืม
อ๋อ มันยังกลับมาแล้ว
ใครนี่
ของหล้า
ราคา
เดี๋ยว ในนี้ทั้งหมดทั้งมวลเด้อนี่
แจ้งบ่ได้เลย
ไสล่ะ โอ้ พาถ่ายรูป
พี่หมอนบ่หัก
เออ
บ่หักเบาอีก
พูดอย่างนั้น เดี๋ยวจะ
ทำไมพูดอย่างงั้นล่ะลูก
ไม่รักแล้ว
ไม่รักแล้ว
นิสัยอีหลีเนาะ
เออ นั่นเห็นบ่
หมอ หมอ
หมอ
จิมาหัวหยัง
ใบหัวแหละของ
เป็นใบก็บอก
เออ ๆ ๆ
โอ้นอนไสมื้อนี้
พู้นแหล้ว หน้างานพู้นล่ะ
นอนหน้างานให้นอนรีสอร์ท
นอนรีสอร์ท รีสอร์ทหน้างาน หน้างานมันบ่มีหม้องนอน คันหน้างานมีหม้องนอนก็สินอนอยู่
มีหมดนั่นล่ะ
ว้าย อีฮอดบอกว่าไปนอนใต้ อั่น ทางด่วนพะนะ ค่ะ อืม นี่ เอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพ้อ
พอเฮ้ยพอเฮ้ยบาบา
โอ๊ย
พอเฮ้ยพอพอ
ฟังบ่รู้เรื่อง
ลาปะเตียเฮ้ย
เออ ๆ
เออ